สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม วันนี้ก็พอพอบช่องโกเต็กพาแดกครับผม นี่โกเต็กมีก๋วยเตี๋ยวมาสู่พี่สู่น้องกินนะครับผม อันนี้จะเป็นโครงไก่ครับผม พี่น้องขออนุญาตขออนุญาตเทนะครับ ขออนุญาตตักครับผม ลองตักครับผม นี่ผม ก๋วยเตี๋ยวครับ อืม ปรุงได้บ่เนาะพี่น้องทีนี้ โอ้ ปรุงได้บ่ล่ะครับ อืมพี่น้องนี่ เดี๋ยวผมขออนุญาตไป ปรุงน้ำปรุงมะลาดก่อนแป๊บนึงครับผม มาแล้วครับพี่น้องครับมาครับ น้ำราดครับพอดีมัน ราดมาเลยนะอันนี้พี่น้อง นี่โอ้ยบางงามแดงขึ้นครับผม เอามา ครับอืม เบิ่งพริกเบิ่งพริก เอามาน้ำราดครับผม อืม พริกเนาะ พี่น้องมา เอาอีกบ่สะใจไปไหนนะพริกเลยลองดู นี่ครับผม โอ้ย มา ครับผมพี่น้องอันนี้ถั่วครับผม ถั่วพี่น้องนะใส่ถั่วครับ ครับผม ถั่ว หอมเจียวพร้อมพี่น้อง นี่ครับหอมเจียวพร้อม โอ้ยพี่น้อง โอ้ ข้อเข็ดพี่น้องออฟฟิศซินโดรมครับ พี่น้อง โอ้ย มาครับผมพี่น้องมา จะเก็บถั่วพี่น้องเด้อพี่น้อง เดี๋ยวมันตกเดี๋ยวมันตกพี่น้องครับ มาครับพี่น้องโอ้ยพี่น้อง มาครับผมนะพี่น้องมีผักแก้มผักทั่วผมมีผักกาดมี โหระพา โอ้ยของแท้พี่น้องของแท้ของแท้ พี่ของแท้ครับผม โอ้ยพี่น้องมาดู สมอมาแห้งนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตใช้น้ำแล้วพี่น้อง อาจจะยืดจักหน่อยได้พี่น้องเนาะ โอ้ยพี่น้อง ขออนุญาตขออนุญาตโซเล็กครับพี่น้อง มาครับพี่น้องกินเลยครับผม โอ้ยพี่น้องโอ้ย อืม เนาะกันมาละชิงนก สุดยอดครับ อืม เดี๋ยวพี่น้อง อืม เนาะ โค้งมันโค้งเลยพี่น้อง ดีไม่ตีครับผม เปลี่ยนบรรยากาศครับ กินแต่ดิบกินแต่นั่นแหละเปลี่ยนแบบเส้นบัก อืม และกินนกแก้ว ก๋วยเตี๋ยวให้ดีครับผม พอดีไปบ้านเขาให้ก๋วยเตี๋ยว อืม พี่น้องครับมากินกันครับผมก๋วยเตี๋ยว อืม ไปซิมโดมพี่น้อง เฮ็ดงานออฟฟิศหลายสิครับออฟฟิศซิมโดมเลย ไม่ค่อยได้ย่างนั่งแต่โต๊ะเบิดมือเบิดคำ อืม สุดยอดครับพี่น้อง อืม เนาะ ครับ อืม อืม ครับอ่ะ ครับครับ เปิดร้านขายใช่บ่ อืม อยากใช้มือผม อยากใส่มือเลยพี่น้อง อืม สุดยอดพี่น้อง มามาเห็นโค้งนะครับผม เห็นคิ้วโค้งอ่ะ อืม อืม ส่วนไหนพี่น้อง อืม พี่น้อง โค้งครับผม โค้งไก่เน้นๆครับ อืม อืม แห่งโค้งครับผม อืมพี่น้อง น้ำกดนัวพี่น้อง อืม น้ำซุปโคตรนัวครับผม น้ำซุปยังนัวครับผม อืม ไว้สนิทก่อนนะพี่น้องเนาะวันนี้เนาะ เวลามันก็ยาวแล้วผมเวลามันก็เยอะแล้ว พอดีถ้าเวลามันเยอะมัน มันลงสามือถือผมเมมเริ่มเต็มแล้ว เดี๋ยวไว้จะมีกันนะพี่น้องเนาะ ถ้ามาคลิป อืมหิมา ถ้ามาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องโกเต็กพาแดกกันด้วยครับผม สำหรับวันนี้โกเต็กก็มีก๋วยเตี๋ยวมาน้ำพีน้ำเซพีน้ำอืมน้ำอย่างไร น้ำบ่เห็นดินี่ นำเสนอให้พี่น้องเบิ่งนะครับผมสำหรับวันนี้โกเต็กขอโทษครับ สวัสดีครับ โอ้ยตื่นเต้นยังบ่หายอยู่